หมดแล้วหมดเลยเพราะว่าเป็นฟอสซิลที่อยู่ในดิน ยิ่งใช้ก็ยิ่งหมดนะคะเพราะว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทใช้แล้วหมดไป ข้อต่อไปข้อที่ 8 การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นเป็นหน้าที่ของใคร ใคร กอไก่ผู้ใหญ่บ้าน ขอไข่นายอำเภอ คอควายชาวบ้านทุกคน และงองูท่านอบต.การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น เป็นหน้าที่ของใคร อบต.ย่อมาจากอะไรคะ
องค์การบริหารส่วนตำบล
อ๋อนึกว่าอ่างใบโต องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเราจะช่วยกันอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติมันควรจะเป็นหน้าที่ของใคร ของใครดีคะ ของครู ของนักเรียน ของคุณครูวัฒนา หรือของคุณครูรัชนีวัน ข้อนี้ผ่านไหมคะ ใครยังไม่ได้ตอบยกมือขึ้นค่ะ คิดให้ดีนะคะไม่ยาก ผ่านนะคะต่อไปเป็นคำตอบคำถามในข้อที่ 9 วัยของนักเรียนจะช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยวิธีการใด ตัวนักเรียนน่ะมีวิธีจะช่วยได้อย่างไรในฐานะที่นักเรียนเป็นเด็กใช่ไหมคะเป็นเด็กจะช่วยอย่างไรก็ไก่ เดินสำรวจป่า เข้าไปเดินสำรวจป่าไปเก็บขยะ ขอไข่นอนเฝ้าป่า กลัวมีคนมาตัดไม้นอนเฝ้ามันซะเลย คอควายร่วมปลูกต้นไม้เวลาเขามีการรณรงค์ก็ไปช่วยเขาปลูกต้นไม้ งองูช่วยดับไฟป่าเวลาเกิดไฟป่านักเรียนเข้าไปช่วยเขาดับเลย เขาบอกว่าวัยของนักเรียนน่ะซึ่งเป็นวัยเด็กช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยวิธีการใดดีที่สุด เมื่อคืนนี้ดูไหมคะ มีนักศึกษาจาก มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งไปเดินป่าแล้วไปหลงป่าอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทับลานใช่ไหมคะอ๋อไปหลงป่าหลายคนเลยใช่ไหมคะ โชคดีที่เจ้าหน้าที่ช่วยรอดออกมาได้ติดอยู่ในนั้นกี่ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเหรอคะ3 คนหรือ3 ชั่วโมง หลายชั่วโมงนะคะหลายคน เพราะฉะนั้นการเดินสำรวจป่ามันก็ยากนะคะเราจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำดูแล แต่ถ้าเป็นเด็กเราจะช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยวิธีการใด ข้อสุดท้ายข้อนี้ตัดสินใจตอบหรือยังจ๊ะ ตัดสินใจแล้วข้อสุดท้ายข้อที่10ข้อใดทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายมากที่สุด ข้อใดต่อไปนี้ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายมากที่สุดกอไก่ประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้น ขอไข่การล่าสัตว์ป่าเป็นอาหาร คอควายการทิ้งขยะลงแหล่งน้ำ งองูการตัดไม้ทำลายป่าคุณครูขาถูกหมดทุกข้อเลยอะทุกข้อทำลายหมดเลยอะแต่ครูแนนอยากรู้ว่าทำลายมากที่สุดคือข้อใด ข้อใดทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายมากที่สุดกอไก่ประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นขอไข่การล่าสัตว์ป่าเป็นอาหารคอควายการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำและงองูการตัดไม้ทำลายป่า อะไร ที่ เกิดขึ้นแล้วทำลายมากที่สุด คะ เอาละเรียบร้อยในห้องนี้ใครยังไม่ได้ตอบครบ10ครบ10ข้อ10คะแนนจะได้เท่าไหร่ขอให้เปลี่ยนกันตรวจค่ะ ทำการเปลี่ยนกันนะคะ ทั้งต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางเราจะเปลี่ยนกันตรวจนะคะอย่าลืมค่ะผู้ที่ตรวจเมื่อตรวจแล้วต้องนับคะแนนให้กับเพื่อนด้วยนะคะเขียนคะแนนที่เพื่อนได้ ลงไปในสมุดพร้อมกับเซ็นชื่อด้วยนะคะ10ข้อจะได้กี่คะแนน แล้วก็ขอความอนุเคราะห์คุณครูที่อยู่ปลายทางของโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะช่วยบันทึกคะแนนลงในแบบกรอกคะแนนให้กับคุณครูแนนซี่ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ เอาล่ะพร้อมข้อที่1ข้อใดคือความหมายของทรัพยากรธรรมชาติตอบว่าข้อ งองู สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์นะคะข้อหนึ่งงองูนะคะ ปลายทางทันไหมคะ ข้อหนึ่งงองู ต่อไปข้อที่สอง ทรัพยากรใดช่วยให้เกิดต้นน้ำลำธารตอบว่า คอควายป่าไม้สิจ๊ะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะคอควายป่าไม้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม สิ่งใดที่ไม่ได้ทำขึ้นจากแร่ธาตุตอบข้อ ให้เดาข้อนี้อะไรทาย ตอบข้อ เดี๋ยว อาหมวยกังไลหยกทำมาจากอะไรอ่ะ อาหมวยกังไลหยกทำมาจากอะไรหรือตอบอ้วมาเหลียวนี้ ทำจากอะไรคะ หยกคือหินใช่ไหมหินนะคะเป็นหินนะต่างหูเงินเป็นแร่เงินแหวนทองเหลืองทองเหลืองสร้อยคอทองคำก็จากแร่ทองคำนะคะกอไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องต่อไปข้อที่สี่ น้ำทิ้งจากที่ใดทำให้แหล่งน้ำเสียมากเน่าเสียมากตอบที่ ทุกที่เสียหมดเลยแต่เสียมากต้องตอบว่าโรงงานอุตสาหกรรมงองูนะคะข้อ4งองูปลายทางเป็นยังไงบ้างทันหรือเปล่านะคะ ต่อไปข้อที่5การใช้กระดาษรีไซเคิลช่วยประหยัดทรัพยากรชนิดใดข้อนี้ถ้าใครตอบผิดนะ แล้วก็ ตอบว่า ช่วยประหยัด ต้นไม้ป่าไม้เพราะว่ากระดาษทำมาจากต้นไม้นั่นเองขอไข่ผ่านไปแล้ว5ข้อนะคะชื่นมื่นกันเลยในห้องออกอากาศนะคะต่อไปข้อที่6กระป๋องน้ำอัดลมไม่ควรทิ้งนำกลับมาใช้ได้ใหม่ช่วยประหยัดทรัพยากรใด ตอบว่าประหยัด คอควายแร่โลหะกระป๋องนั้นทำมาจากอลูมิเนียมนะคะแร่อลูมิเนียมต่อไป ข้อที่7ถามว่าทรัพยากรธรรมชาติข้อใดใช้แล้วหมดจะหมดข้อนี้ตอบไม่ได้ใครตอบผิดนี่นะ ตอบว่า แร่ธาตุใช้แล้วหมดไปลิกไนต์น้ำมันก๊าซธรรมชาตินะคะ ต่อไปข้อที่ 8 การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นเป็นหน้าที่ของใคร ข้อนี้ถ้าตอบผิดไม่ยอม ครูแดนไม่ยอมครูแดนก็จะนี่ตอบว่าข้อ อ่างใบโตเหรอ หรือในอำเภอ ตอบว่า คอควายชาวบ้านทุกคนเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันนะคะคอควาย ต่อไปข้อที่ 9 วัยของนักเรียนจะช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยวิธีการใด ไปนอนเฝ้าป่าเลยเหรอ ดับไฟป่า ปลูกต้นไม้เดินสำรวจป่าตอบว่า คอควายครับทำได้ง่ายที่สุดสำหรับเด็กก็คือปลูกต้นไม้นะคะข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ข้อใดทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายมากที่สุดข้อนี้นักเรียนบอกว่ายากเพราะว่า ผิด ข้อใดถูกทำลายมากที่สุด 4 ข้อนี้ทำลายหมดทุกข้อเลยแต่เป็นสาเหตุหลักที่ให้ถูกทำลายมากที่สุดก็คือ กอไก่ก็มนุษย์นี่แหละเพิ่มมากขึ้นจึงต้องการใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นเป็นเหตุให้ทรัพยากรถูกทำลายมากขึ้นนะละรวมคะแนนค่ะรวมคะแนนแล้วคืนเจ้าของไปนะคะ หวังว่าเด็กๆได้รับความรู้แล้วสามารถนำมาตอบคำถามแบบทดสอบได้คงจะได้คะแนนเต็มกันหมดทุกคนเลยนะคะ เอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วคราวหน้าเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้หน่วยใหม่เป็นหน่วยที่ 3 นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ